รอบรั้วปีศาจแดงเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เช้าวันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับสำหรับ Big Match Super Sunday เกมพรีเมียร์ลีกระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาเกมนี้มีความหมายมากกว่าแค่ 3 แต้มนะครับหากแต่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีของแฟนบอลทั้ง 2 สโมสรและเป็นเกมสำคัญในแง่ของการช่วงชิงโมเมนตัมของแต่ละทีมให้ฟื้นกลับมาตามแนวทางที่แต่ละฝ่ายนั้นต้องการอย่างที่ทราบกันดีครับก่อนเกมจะเริ่มนั้นต่างฝ่ายต่างมีเดิมพันที่แบกเอาไว้เช่นลิเวอร์พูลกับฟอร์ม 3 เกมหลังสุดของพวกเขาก่อนเข้าสู่แดงเดือดคือการแพ้รวมทุกรายการติดต่อกันมา 3 เกมแล้วนะครับและมันคงไม่สวยนักหากลูกทีมของอาร์เนอร์ ชล็อตจะพุ่งชนกับความปราชัยเพิ่มเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่แข่งคือคู่แค้นตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะเดียวกันครับเดิมพันในฝั่งของผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงคือการที่นับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมเมื่อปลายปีก่อนเขายังไม่เคยพาทีมสะกดชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกได้ติดต่อกัน 2 นัดขึ้นไปเลยแม้แต่ครั้งเดียวและเกมแดงเดือดเมื่อคืนที่ผ่านมาจึงกลายเป็นโอกาสดีครับที่พวกเขาจะทำสิ่งที่ไม่เคยทำให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการปักหมุดจุดเริ่มต้นใหม่ของการกลับสู่ฤดูกาลแข่งขันนี้อย่างสมศักดิ์ศรีอีกครั้งเนื่องจากเริ่มต้น7เกมแรกมาได้อย่างกระท่อนกระแท่นมากๆแล้วนอกจากนั้นครับก่อนเกมยังมีสถิติอย่างหนึ่งที่ถือเป็นไฮไลท์ของเกมสำหรับกุนซือทั้ง2ฝ่ายอีกหนึ่งสถิติด้วยนะครับนั่นก็คือการที่รูเบน อโมริมไม่เคยพายูไนเต็ดชนะเกมลีก2เกมติดต่อกันได้โดยที่ในมุมกลับกันครับอาร์เนอร์ ชล็อตกุนซือของทัพหงแดงเองก็มีสถิติไม่เคยพาทีมแพ้ติดต่อกัน4เกมรวดมาก่อนเช่นกันเป็นประเภทของเกมที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับสำหรับสภาพสถานการณ์ก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมตามที่รอยคีนอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงให้ความเห็นไว้ก่อนเกมนั่นก็คือถ้าคุณเป็นลิเวอร์พูลที่แพ้มา3นัดติดและกำลังมีคำถามสงสัยติดตัวเต็มไปหมดคุณก็ต้องอยากเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นอริเบอร์1นี่แหละเพื่อชนะแล้วก็ให้หายจากข้อสงสัยทั้งหมดที่เกิดขึ้นซึ่งในทางกลับกันนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กระท่อนกระแท่นมาตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาลกุนซืออย่างรูเบน อโมริมก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบมาตลอดเกี่ยวกับผลงานที่เกิดขึ้นมันก็คงไม่มีเกมไหนที่การชนะจะส่งผล Impact เชิงบวกมหาศาลได้มากไปกว่าการเจอกับคู่อริอันดับหนึ่งอย่างลิเวอร์พูลและคว้าชัยชนะมาให้ได้ก่อนเกมจะเริ่มต้นรูเบน อโมริมย้ำชัดถึงแนวทางที่เขาเตรียมความพร้อมให้กับลูกทีมนะครับหลักๆคือเขาต้องการเน้นในเรื่องของการเล่นให้ดุดันในรายละเอียดต่างๆและให้พกความคิดของการที่พวกเขาสามารถจะชนะเกมแข่งขันนัดนี้ได้ลงไปด้วยขณะที่การจัดตัว line up ก่อนเกมของกุนซือปีศาจแดงต้องบอกว่าหักปากกาคาดการณ์ของเซียนทั้งวงการเลยนะครับโดยเฉพาะแผนกเกมรุกที่เขาเลือกจะ drop เบนจามินเชสโกกองหน้าตัวเป้าไว้ที่มานั่งสำรองก่อนแล้วเลือกใช้บริการแนวทาง false nine ด้วยการส่งมาเตอุสคุนยาไปยืนโดยมีตัวสนับสนุนเป็นเมสันเมาส์กับไบรอันเอมบูโมพร้อมทั้งบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ยังคงปักหลักตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางสนามเท่ากับนี่คือเกมที่รูเบน อโมริมใช้บริการผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข10ลงสนามพร้อมกันทีเดียวครบหมด4คนรวดหักทุกมิติการคิดของกูรูอย่างแท้จริงครับส่วนที่เหลือนะครับไล่จากผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยเซนเนอร์ลัมเมนมาไทเดลิกลุคชอแฮร์รี่แม็กไกวร์ ดิโอโก ดาโลเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้าย มีอามัด ดิอาโลอยู่ฝั่งขวา กาเซมิโลยืนคู่กลางตามลำดับครับ ขณะที่มานั่งสำรองนอกจากเบนจามินเชสโกแล้ว ประกอบด้วยบายินดี แพทริก ดอกู ไอเดนเฮฟเวน นุแซมัสลาวี เลนี่โยโร ไมนู อูกาเต้ และโจชัวเซิร์กซีแนวทางการจัดตัวของรูเบน อโมริมค่อนข้างสะท้อนชัดเจนนะครับว่าเกมนี้เขาเลือกจะซื้อประสบการณ์จากผู้เล่นซีเนียร์มากกว่า เห็นได้จากแนวรับที่มีทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์และลุคชอ รวมถึงกลางสนามที่ใช้บริการกาเซมิโล แต่ประสบการณ์ก็แลกมาด้วยข้อกังวลใจคือความที่ผู้เล่นเหล่านี้ไม่ได้สนิทสนมกับความเร็วมากนัก อาจกลายเป็นจุดอันตรายที่ย้อนกลับมาเล่นงานพวกเขาเองได้ทุกเมื่อ และจุดสำคัญมากๆก็คือช่วงต้นเกมที่รูเบน อโมริมให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนเกมเริ่มไม่กี่ชั่วโมง ว่าเขานั้นต้องการให้ทีมสตาร์ทเกมอย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะ 15 นาทีแรก เพราะมันสามารถเป็นจุดชี้วัดโมเมนตัมที่เกมในส่วนที่เหลือจะดำเนินไปได้เลย และก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามที่รูเบน อโมริมต้องการนะครับ เพราะว่าเริ่มเพียงแค่นาทีเดียวเท่านั้น ยูไนเต็ดก็จัดการเงียบเสียงเชียร์ของแอนฟิลด์ได้ชะงัด จากบอลไหลของอามัดฝั่งขวาเข้าช่องที่ไบรอัน เอมบูโมหลุดเข้าเขตโทษ ส่งบอลผ่านนายด่านลิเวอร์พูลเข้าตุงตาข่ายให้ทีมชิงขึ้นนำเร็วจากโอกาสเข้าทำครั้งแรก ตรงกรอบครั้งแรกและเปลี่ยนเป็นประตูแรกได้เลยทันที นอกจากนี้แล้วยังเป็นประตูที่มีสถิติด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานับจากเสียงนกหวีดคิกออฟเริ่มจนถึงบอลตุงตาข่าย ใช้เวลาเพียงแค่ 62 วินาทีเท่านั้น ทำให้นี่กลายเป็นประตูที่เร็วที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในการเจอกันของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ไปเลยทันที ประตูขึ้นนำเร็วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าส่งผลกระทบไม่น้อยต่อบรรยากาศสนามของเจ้าถิ่นนะครับ จากเริ่มต้นเกมที่เสียงเชียร์เดอะค็อปก็หึมก้องมาก และผู้เล่นของลิเวอร์พูลเองก็เหมือนจะตั้งใจจะเริ่มต้นเกมนี้ด้วยการเล่นล้อไปกับพลังของแฟนบอล แต่พอโดนยิงนำก่อนทำให้เกมของพวกเขาชะงักไปไม่น้อย แต่ก็พยายามตั้งเกมกลับมาได้ขณะเดียวกันครับสกอร์นำของปีศาจแดงถือว่าในแง่ของ game plan นั้นพวกเขาทำได้ดีนะครับ เพราะทำให้ทีมของรูเบน อโมริมสามารถจะเลือกเล่นแบบเน้นรัดกลุ่ม แล้วอาศัยการโจมตีในช่วงเปลี่ยนผ่านจังหวะตามตำราได้ถนัดกว่าเดิม เพราะสกอร์ที่นำหมายถึงลิเวอร์พูลต้องพยายามเน้นเกมเข้าหาพวกเขามากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงพื้นที่ที่จะเปิดกว้างมากขึ้นในแนวรับที่จะเป็นจุดซึ่งทีมปีศาจแดงหยิบมาใช้เล่นงานได้ เกมผ่าน 20 นาทีด้วยการที่ลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นยังเร่งเครื่องไม่ขึ้นนะครับ กระบวนการตั้งเกมยังติดติดขัดขัดขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นกระบวนการเกมรับหลังได้ประตูขึ้นนำพวกเขาเล่นช่วยกันได้ดีจนไม่มีข้อผิดพลาดง่ายๆให้กับลิเวอร์พูลฉกฉวยไปลงโทษได้แบบง่ายๆอีกด้วยทำให้ลูกเกมออกมาสนุกบนความอึดอัดนิดๆโอกาสจังๆของลิเวอร์พูลคือช่วงนาทีที่ 20 ที่พวกเขาได้ลุ้นยิงแต่โชคร้ายที่เป็นโชคดีของปีศาจแดงเพราะบอลที่ออกจากเท้าของตัวยิงพุ่งไปชนเสาจังๆทว่าก็ถือเป็นสัญญาณเตือนถึงฝั่งปีศาจแดงเช่นกันนะครับว่าจะประมาทไม่ได้เพราะรูปแบบการขึ้นบอลก่อนจบจังหวะดังกล่าวของลิเวอร์พูลคือการโจมตีพื้นที่กลางสนามในแบบจ่ายบอลจากหลังเข้าพื้นที่ตรงกลางนี้ค่อนข้างว่างของปีศาจแดงและทะลุไปหน้าเขตโทษของปีศาจแดงได้เลยทันที ขณะที่ปีศาจแดงโอกาสดีจะขึ้นนำประตูที่ 2 มาจากบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ได้บอลไหลคืนจากอามัดในกรอบเขตโทษ แต่น่าเสียดายครับที่กัปตันยูไนเต็ดส่งบอลออกหลังไปแบบค่อนข้างห่างความอันตราย ส่วนใหญ่ใน part เกมบุกของปีศาจแดงหลักๆมาจากพื้นที่ฝั่งขวา กับการขึ้นเกมของอามัดเดียโลที่สร้างจังหวะเล่นร่วมกับไบอันเอมบูโมได้ค่อนข้างไหลลื่น ส่วนองค์รวมแม้เกมภาพรวมของลิเวอร์พูลจะครองบอลมากกว่า แต่คุณภาพที่ขาดหายในจังหวะสำคัญทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เล่นได้สบายมากขึ้นกับสกอร์ที่นำอยู่ครึ่งแรกจบที่สกอร์นำ0-1 ของผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่โอกาสเข้าทำครึ่งแรกใกล้เคียงกันนะครับลิเวอร์พูล7ครั้งปีศาจแดง6ครั้งสะท้อนภาพของเกมที่สูสีและจุดสำคัญสำหรับฝั่งของยูไนเต็ดคือพวกเขาควรนำ2ลูกด้วยซ้ำเพราะครึ่งแรกนั้นมีโอกาสบางโอกาสที่ใกล้เคียงกับการใส่สกอร์เพิ่มมากๆทว่าไม่เฉียบคมกันเองซึ่งจุดนี้แทบไม่ต่างอะไรกับการเปิดทางให้ลิเวอร์พูลยังอยู่ในเกมและเป็นจุดที่ครึ่งหลังรูเบน อโมริมเองก็ต้องกำชับลูกทีมว่าต้องเน้นกับโอกาสที่มีให้มากกว่าเดิมให้ได้ครึ่งหลังลิเวอร์พูลยังเริ่มต้นได้ดีด้วยการมีช็อตเตือนจังๆอีกครั้งจากการยิงของโคดี้กักโปที่ส่งไปชนเสาไกลถือเป็นการลุ้นยิงประตูแล้วชนเสาครั้งที่2ของเขาในเกมนี้หลังจากครึ่งแรกมีโอกาสลุ้นยิงแล้วชนเสาไปแล้วครั้งหนึ่งแม้จะรอดตัวไปแล้วสำหรับปีศาจแดงแต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับกับการปล่อยให้ลิเวอร์พูลมาป้วนเปี้ยนใกล้จุดประจำการแบบนี้บ่อยๆครึ่งหลังกระแสเกมเอียงไปทางฝั่งของลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากจะป้วนเปี้ยนในแดนของปีศาจแดงมากกว่าแล้วยังมีจังหวะได้เตะมุมมากขึ้นต่อเนื่องทำให้ game plan ของยูไนเต็ดก็ยิ่งชัดเจนนะครับว่าต้องหันไปเน้นรับและพยายามฉกฉวยจังหวะช่วงเปลี่ยนผ่านมาสร้างความอันตรายใส่ลิเวอร์พูลก่อนเข้าสู่นาทีที่ 60 นะครับรูเบน อโมริมแก้เกมครั้งแรกด้วยการถอดกาเซมิโร่ที่มีใบเหลืองติดตัวออกไปส่งมานูเอล อูกาเต้ลงมาแทนและมีการส่งแพทริก ดอกูลงมาแทนอามัดเดียโรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ารูเบน อโมริมเลือกจะซื้อเกมรับมากขึ้นเพราะเท่ากับวิงแบ็ก2ฝั่งเป็นตัวเกมรับธรรมชาติทั้งหมดและถือเป็นเดิมพันของรูเบน อโมริมเช่นกันเพราะเปลี่ยนตัวลักษณะนี้หากไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในตอนจบเขาจะเลี่ยงถูกวิจารณ์การตัดสินใจตรงจุดนี้ไม่ได้แน่นอนหลังจากนั้นนาทีที่ 60 การขยับครั้งที่ 2 เปลี่ยนตัวที่ 3 ส่งเบนจามินเชสโกลงแทนเมสันเมาส์เช่นเดียวกับในช่วงเวลาเดียวกันที่ลิเวอร์พูลเองก็แก้เกมใส่สุดด้วยการส่งตัวรุกอย่างฟอร์เรนเวียสและอูโกเอกิติเก้ลงสนามพร้อมกันและตามด้วยการส่งเฟเดริโกเคียซ่าลงมาเติมแนวรุกอีกทีในนาทีที่ 71 เพราะเกมยังคงตามหลังและไม่กระเตื้องดีขึ้นจริงๆต้องบอกว่านี่คือเกมที่ 2 ที่ทีมมีข้อผิดพลาดในรายละเอียดจังหวะสำคัญเยอะนะครับโดยเฉพาะในแง่ของบอลพื้นที่สุดท้ายที่ไม่เด็ดขาดด้วยกันทั้ง2ฝ่ายแต่การที่ยูไนเต็ดเลือกจะเล่นแค่เกมรับอย่างเดียวทำให้โดนกดเกมใส่หนักขึ้นเรื่อยๆกระทั่งเกมรับแตกนาทีที่ 78 จากการโดนโคดี้กักโปเข้าชาร์จบอลครอสเรียกเข้าไปจ่อๆส่งเกมกลับมาเสมอกันที่ 1-1 และทำให้เกมช่วง 10 นาทีสุดท้ายเดอะค็อปในแอนฟิลด์กลับมาเสียงเชียร์ดังเร่งเร้าทีมของพวกเขามากขึ้นยิ่งทำให้ยูไนเต็ดต้องพยายามกางตำราเกมรับกันออกมาใช้บนสถานการณ์ที่กดดันกันสุดๆแต่ทว่านาทีที่ 83 ครับกลับกลายเป็นฝั่งของปีศาจแดงมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะขึ้นโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์5 นาทีสุดท้ายปีศาจแดงส่งคอบบี้เมนูและเลนี่โยโร ลงมาแทนชอกับบรูโน่ แฟร์นันเดสช่วงทดเจ็บ 8 นาทีลิเวอร์พูลพยายามทวงประตูตีเสมอทว่าเกมรับที่แน่นเหนียวช่วยกันเล่นของปีศาจแดงดีพอจะตัดสินเกมให้ลงเอยด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัยชนะเกมนี้ของปีศาจแดงนะครับถือว่าเป็นการบุกมาปักธงชัยในเกมพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2016 นะครับนอกจากนั้น 3 คะแนนที่ได้มายังส่งอันดับของยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่ที่ 9 หลังผ่านเกมแข่งขันมา 8 นัดด้วยคะแนน 13 คะแนนห่างจากพื้นที่หัวตารางอันดับที่ 5 แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นรวมทั้งมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับ 3 แค่ 2 แต้มเท่านั้นเช่นเดียวกับที่ชัยชนะเกมนี้เป็นการปลดล็อกรูเบน อโมริมสามารถเริ่มต้นสะกดคำว่าชัยชนะเกมพรีเมียร์ลีกติดต่อกัน 2 นัดได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมนี่ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และมีความหมายมากนะครับสำหรับรูเบน อโมริมตามที่ปีเตอร์ ชไมเคิลแสดงความคิดเห็นไว้หลังจบเกมซึ่งระบุว่ามันเป็นชัยชนะที่เหมือนปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในเชิงบวกให้ทีมของเขาสอดรับกับแกรี่ เนวิลครับที่ย้ำเลยว่าชัยชนะเกมนี้มันมาใน timing ที่เหมาะมากๆสำหรับกุนซือปีศาจแดงเพราะมันเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์บ้านของอริอันดับหนึ่งตลอดกาลและยังเป็นชัยชนะที่ในทางตรงกันข้ามคือยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลเป็นแพ้4เกมติดต่อกันอีกด้วยนะครับพวกเขาต้องมีความเชื่อมั่นจากจุดนี้ให้ได้ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างที่ดีซึ่งจะตามมาในอนาคตหลังจากนี้นั่นคือสิ่งที่แกรี่ เนวิลได้ระบุเอาไว้ด้านไมเคิล คาริกอีกตำนานของยูไนเต็ดระบุถึงประตูชัยของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ว่ามันจะไม่ต่างอะไรกับตาประทับความทรงจำที่ยอดเยี่ยมซึ่งจะติดอยู่ในใจไปตลอดกาลมันจะถูกจดจำไปอีกนานการทำประตูที่แอนฟิลด์และที่สำคัญมันคือประตูชัยมันยิ่งกว่าพิเศษโดยเฉพาะแฮร์รี่ แม็กไกวร์เขาสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับสิ่งนี้เขาผ่านอะไรมามากกับช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดแต่เขายังกลับมาได้และกลับมาทำประตูสำคัญแบบนี้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆขณะที่เจ้าตัวฮีโร่อย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์เองก็ไม่กักความรู้สึกนะครับโดยกล่าวหลังเกมว่ามันมีความหมายมากๆกับทุกๆคนผมหวังว่านี่จะส่งให้แฟนบอลของเราฝันดีในค่ำคืนแสนหวานนี้มันวิเศษมากที่ทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้แบบนั้นฟุตบอลมันเป็นเรื่องของความทรงจำและการสร้างความทรงจำที่พิเศษผมมั่นใจว่าแฟนบอลของเราจะมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยมและกลับบ้านพร้อมความสุขพวกเขาเหนือกว่าเราในรอบหลายปีที่ผ่านมามันจึงมีความหมายมากเราไม่ได้มอบช่วงเวลาที่ดีแบบนี้ให้แฟนๆเรานานแล้วและมันนานมาแล้วที่เราเก็บ3คะแนนที่นี่ได้ครั้งสุดท้ายด้านรอยคีนอีกตำนานของสโมสรกล่าวว่าผมหวังว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่และครั้งสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไม่จำเป็นต้องมานั่งถกกันให้ยุ่งหลังเกมนี้เรื่องของแท็กติกและระบบการเล่นเพราะเกมนี้มันเกี่ยวกับตัวผู้เล่นคาแรคเตอร์และการแสดงคุณภาพให้เห็นนักเตะดูเหมือนจะเริ่มสนุกและภูมิใจกับการได้เล่นให้กับยูไนเต็ดอีกครั้งนอกจากนั้นอดีตกัปตันทีมอย่างรอยคีนยังพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ยูไนเต็ดทีมนี้มีความสามารถในการทำประตู ซึ่งมันเคยเป็นปัญหาใหญ่มากของทีมในช่วงปีที่ผ่านมา แนวรุกบางคนมีความมั่นใจอะไรบางอย่างให้เห็นในการเล่นเหมือนกับผู้เล่นในสมัยก่อน ผมชอบสิ่งนั้น ผมชอบความรู้สึกเหมือนสมัยเอริกคันโตนาที่เรียกหาลูกบอลตลอดเวลา อารมณ์ประเภทส่งบอลมาที่ฉันสิ แล้วฉันจะจัดการที่เหลือให้ ปิดท้ายที่กุนซือปีศาจแดงอย่างรูเบนอโมริมนะครับที่น่าจะมีความสุขกับชัยชนะเกมนี้มากกว่าใคร เพราะมันไม่ต่างอะไรกับการเปลื้องความกดดันที่เขาเจอมาก่อนหน้านี้ ให้หายไปแบบปลิดทิ้ง เจ้าตัวระบุหลังเกมว่ามันไม่ได้มีความหมายมาก ผมหมายถึงชัยชนะนี้มันมีความหมายในวันนี้ แต่พรุ่งนี้ไปมันจะไม่มีความหมาย มันคือ 3 คะแนนและเป็นชัยชนะที่ดี ผมจะทำในสิ่งที่ผมทำในช่วงหลายเกมที่ผ่านมา พยายามอ่านเกมในจุดสำคัญที่เรามีโชคเข้ามาหนุนบ้าง แต่เราสู้กับบอลทุกจังหวะ ครึ่งหลังเราขาดสมาธิไปหน่อย รวมๆแล้วผมรักที่จะเห็นผู้เล่นมีความสุข มันทำให้ชีวิตผมมีความสุขด้วย แต่พูดตรงๆ เพลงที่พวกเขาเปิดในห้องแต่งตัวมันแย่จริงๆ รสนิยมฟังเพลงผมดีกว่านี้นะ ขณะที่ประเด็นเรื่องของโมเมนตัมจากชัยชนะเกมนี้นั้น เขากล่าวว่า แน่นอนว่าเราต้องการมัน การทำประตูแรก การเซฟของผู้รักษาประตู บางสิ่งบางอย่างที่ช่วยสร้างจุดเริ่มต้นความเชื่อว่าเราสามารถชนะเกมนี้ได้ และชนะเกมไหนก็ได้ทั้งนั้น คุณรู้สึกถึงมันได้ในจังหวะเปลี่ยนผ่าน บางจังหวะเล่นบอล พวกเขาเริ่มเชื่อว่าสิ่งต่างๆมันเป็นไปได้ ถือเป็นโมเมนต์ที่อบอวลไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงครับ และน่าจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนผีฉีกยิ้มได้เต็มที่ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเลยก็คงไม่ผิดนะครับ ที่เหลือจึงน่าสนใจนะครับว่ารูเบน อโมริมและลูกทีมจะช่วงชิงประโยชน์จากชัยชนะที่สำคัญเหนือคู่อริตลอดกาลเกมนี้ ไปเปลี่ยนเป็นการต่อยอดโมเมนตัมเพื่อกลับสู่เส้นทางของการทำผลงานหลังจากนี้ ให้เกิดความต่อเนื่องมากขึ้นได้แค่ไหน เพราะมันจะไม่มีความหมายอะไรแน่ครับ หากพวกเขาไม่สามารถต่อยอดชัยชนะที่แสนล้ำค่า ซึ่งได้มาในนัดนี้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างยากลำบาก ให้เป็นแรงส่งทะยานไปยังอนาคตที่ดียิ่งขึ้น น่าสนใจนะครับว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่